สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกับผมต้าเหมือนเดิมนะครับในรายการต้ากับตูนครับรายการที่จะมาพูดเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยไทยลีก 1 2 3 หรือจะเป็นฟุตซอลถ้ามีประเด็นน่าสนใจ เราเจอกันทางช่องทางนี้เป็นประจำนะครับวันนี้ก็มีไทยลีกเนี่ยก็มีลงเตะหลายคู่อยู่เหมือนกันผม คัดมา 2 คู่เอามาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับดูคู่แรกไปที่เวลา 18:30 น.ไปดูชลบุรี FC ครับเจ้าบ้านทีมอันดับ 3 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางสุโขทัยครับทีมอันดับ 12 โดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับชลบุรีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเสมอทางราชบุรีมิตรผล1-1ครับส่วนทางสุโขทัยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เหมือนกันนะฮะเกมล่าสุดแพ้การท่าเรือ3-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับชลบุรีวันนี้แนวรับจะมีทางเรนาโตเคลิชนะครับน่าจะทดสอบความฟิตผ่านครับตรงกลางสุมัญญาปริสายหน้าเป้าจะเป็นยูบยองชูครับส่วนทางสุโขทัยข้างหลังสลึงคานพรหมสุภาครับตรงกลางปิยราชราจังลีดหน้าเป้าอัตเมียบายโรวิชครับก็ต้องบอกชลบุรีช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงหัวร้อนนะครับมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นภายในทีมอย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันนะฮะและผลงานในสนามเนี่ยก็อยู่ๆก็ฟอร์มดีมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาสะดุดเอา2เกมหลังเนี่ยนะฮะทำให้อันดับเนี่ยร่วงไปพอสมควรครับวันนี้ใส่เต็มที่นะครับทีมของโค้ชเตี้ยวนี้ใส่เต็มที่แน่นอนเพื่อจะทำแต้มเก็บแต้มเกาะ พวกกลุ่มจ่าฝูงต่อไปนะครับเพราะวันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบเยอะครับสุโขทัยเนี่ยตัวเขาครบถ้ามาอย่างเงี้ยก็สู้ลำบากอยู่แล้วนะฮะแล้วนี้มาแบบขาดตัวหลักไปถึง3คนเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบจนถึงต้องรับโทษแบน3คนพร้อมๆกันวันนี้ก็ลำบากหน่อยครับในการมาเจอกับชลบุรีเพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆแล้วฉลามชลชลบุรีเจ้าบ้านน่าเชียร์กว่าครับผมมองว่าชลบุรีจะเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไม่ยาก2-0ครับคู่ที่2ไปที่เวลา 19 นาฬิกาตรงไปดู BG ปทุมครับทีมอันดับ 7 วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลำปาง FC ทีมอันดับ 13 นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุด BG ปทุมเฉือนเอาชนะไปนิดเดียวเองครับ7-1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ BG ปทุมเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางแบงคอกยูไนเต็ด2-0ทำให้ต้องปลดทางมาโกโตะทิกุระโมริออกจากตำแหน่งนะครับส่วนทางลำปางชนะ 1 แพ้ 4 ครับเกมล่าสุดแพ้โปลิสเทโล3-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ BG ปทุมวันนี้ข้างหลังจะมีทางจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับ หมายเลข 10ได้วันนี้น่าจะใช้เป็นทางธีรศิลป์แดงดาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเปาโลคอนราโดครับส่วนทางลำปางจะมีรินเนอร์เอนริเก้ในแนวรับครับตรงกลางวิชิตธานีหน้าเป้าก็เจ้าประจำเจ้าเก่าครับมอสกิโต้ครับก็ต้องบอกบีจีปทุมแม้ว่าจะดูแผ่วๆถึงขั้นต้องปลดเทกุระโมริออกแต่ว่าภาพรวมก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับเพียงแค่อันดับเนี่ยมันดูน่าเกลียดไปหน่อยสำหรับทีมระดับบีจีปทุมนะส่วนทางลำปางโคม่าเลยครับอาการหนักครับ5เกมหลังแพ้ซะ4นะครับเรียกว่าช่วงหลังเนี่ยเข้าขั้นกากเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นดูแล้ว BG วันนี้เล่นในบ้านด้วยและเหนือกว่าทุกกระบวนท่าทุกเหลี่ยมไม่น่าจะพลาดครับ BG ปทุม น่าจะเปิดบ้านเอาชนะลำปางได้สบายๆ2-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับชลบุรี เอฟซี ครับจะเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย2-0และคู่ที่2ครับบีจีปทุมก็จะเปิดบ้านเอาชนะลำปาง 2-0 เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับลุ้นฟุตบอลมันๆอย่าลืมไปตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเราด้วยนะครับเพื่อเข้าสู่กลุ่ม VIP ของพวกเราหรือจะไปที่ไลน์แอด toon united ก็ได้ครับมีความสนุกรอคุณอยู่ตรงนั้นทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ